สวัสดีครับ ทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เพื่อนๆ เห็นอะไรไหม วันนี้ Chef Long จะทำ อันนี้คือขนมผักกาด ขนมผักกาดหัวปลายมัน ที่เราตัด ของดีให้กับลูกค้า ของไม่คือไม่ได้ว่าของดีของดีหมดแหละแต่หมายถึงว่าเสร็จ Chef Long จะผัดกินเอง นะครับ อันนี้ ชอยซ้ำแต่ถ้ามีคะน้าก็ใส่คะน้านะครับผม หมู นะครับมีหอมใหญ่มีกระเทียมสับมีต้นหอม อันนี้ก็ใบต้นหอมนะฮะ ไข่ไก่ เมนูวันนี้ก็คือ ขนมผักกาดผัดซีอิ๊ว นะขนมผักกาดผัดซีอิ๊ว มาเดี๋ยวไปดูกันเลย ว่าทำยังไงนะครับตามมาเลย ครับเหมือนเดิม ล้างกระทะก่อน ขนมผักกาดเนี่ย เราเอาไปละใส่แป้งก่อนนะแป้งมันฮ่องกง นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดกัน จริงๆก็อยากจะ เขียนในกระทะแหละ ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ แล้วแต่ความชอบ ทอดมันง่าย กระทะร้อนๆนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันติดกระทะนะ กระทะร้อนๆ นะครับ ใส่น้ำมัน ต้องระวังความปลอดภัยนะครับทุกครั้งที่ทำอาหารนะ น้ำมันนี่ ลวกแล้วนี่ก็ คือพองเลยนะครับต้องระวังเยอะๆนะฮะ ต้องระวัง นะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงต้องใจเย็นๆค่อยๆดูนะทุกขั้นตอนผมไม่อยากจะตัดแล้วให้คนดูมันก็จะไม่ได้ รับความรู้ทั้งหมด นะครับ อาจจะนะ ในระหว่างดูเนาะก็รบกวนช่วยแชร์ช่วยกดไลค์สับตะไคร้ให้ด้วยอย่าสับตะไคร้ให้ด้วยนะ เหมือนเดิมเนาะ เหมือนเดิม ตามตลาดน่าจะมีขายนะครับเพื่อน ไปซื้อตามตลาดขนมผักกาด นะ เอามา ผัดแต่เส้นใหญ่อะไรอย่างนี้น่าเบื่อใช่ไหมลอง อันนี้ดูนะครับ ลองขนมผักกาด นะเปิดไฟแรงก่อนแล้วค่อยปิดไฟนะครับตอนนี้แช่ให้มันร้อนนะครับผม นะพอใส่แป้งแล้วมันก็จะไม่ติดกันนะครับติดกันก็ติดมันน้อยนะ ไม่ค่อยติดกัน แช่นิดนึงแช่มันก่อน ข้างในมันเย็นนะครับ ถ้ามันเริ่มร้อนแล้วโอเคเราก็ นะครับ เปิดไฟ ไล่บีบน้ำมันออก น้ำมันเย็นปุ๊บพวกขนมผักกาดมันจะดูดน้ำมันเข้าไป นะ โอเค แล้วก็ตักขึ้นก่อนนะครับ ตักขึ้นก่อนเอาไว้พักไว้ก่อน ให้น้ำมันสะเด็ด นะครับ ทีนี้เรามาลวกผักก่อน เห็นไหม ผัก ถ้ามีคะน้าก็ใส่คะน้าแล้วแต่ชอบ ผักอะไรก็ใส่อะไร ชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้น ลวก นะ ลวกให้นิ่มหน่อยก็ได้นะครับผม โอเค ล้างกระทะ เหมือนเดิม กระทะร้อนๆใส่น้ำมันนะ กระทะร้อนๆนะครับ ทีนี้เราจะใช้น้ำมันมาลวกหมู เนาะใส่น้ำมันไปหน่อยนึงก่อน นะครับ น้ำมันตัวนั้นร้อนเกิน นะแล้วก็ใส่หน่อยก็ได้ น้ำมันร้อนเกิน เนี่ยลวกหมูจะตาย ตายก็คือมันไม่พอง อยู่บ้านไม่จำเป็นอย่างนี้ก็ได้เอาน้ำ ผัดใส่กระทะเลย หรือเอาน้ำลวก เราไม่ใช้หมูก็ใช้ไก่ใช้เนื้อได้หมดนะ ไม่ซีเรียส ใช้อะไรก็ได้ นะครับ แช่นิดนึง แช่นิดนึง เพื่อจะให้หมูสุกนะครับ ของเราใช้น้ำมันใหม่ๆหมดนะฮะเปลี่ยนเช้าเย็นนะครับ ไม่ได้น้ำมันดำ เอาขึ้น นะ นะพองสวยนะครับ ผัดอยู่บ้านอาจจะไม่ได้ผัดง่ายอย่างนั้นเนาะแต่ก็ใช้เวลานิดนึง นะครับ ถั่วงอกขิง ผัดก่อนโอเค โอเค อยู่บ้านก็ไม่ต้องขนาดนั้นอยู่บ้านก็ผัดเลย หรือใครชอบกินถั่วงอกดิบ ก็ ใส่ที่หลัง นะ นะ อันนี้ น้ำมันร้อนเราวางร้อนเนอะร้อนมาก โอเค ถ้ามีน้ำมันหมูที่บ้านก็ใส่น้ำมันหมูนะครับ ไข่ไก่ ตัวผู้นะ ไข่ไก่ตัวผู้ โอเคป่ะ นะใส่เครื่องลงไป เนาะ เครื่องพวกหอมใหญ่เอ้ยพวกอะไรนี่ลงไป นะ โอเค ใส่เครื่องใส่ขนมผักกาด เนี่ยขนาดอย่างนี้ก็น่ากินแล้วเนี่ยเห็นป่ะอุ้ยกระเด็น เนี่ย นะใส่เลย อ้าวปรุง น้ำมันไห อาจารย์ปู ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว ราดตรงข้างๆมันนะ มันจะได้ความหอมมันจะออก ใบต้นหอมอันนี้เหลือเสร็จหน่อย นะครับ ซีอิ๊วดำนิดหนึ่ง หรือชอบกินหวานเนาะใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะ ไม่ให้คนที่ชอบหวานเสียใจโอเค ขนมผักกาดมันมีรสชาติอยู่แล้วนะ นี่เห็นไหม สวยงามเลย ชิมดู ว่าอร่อยแค่ไหน อร่อยอย่าก็บอกใคร เก็บเป็นความลับนะ เฮ้ยอย่าไปเก็บ ให้คนอื่นรู้ด้วย หอม เป็นอันเสร็จจิ้มเดี๋ยวขึ้นจานเลย ใส่จานเลยนะครับ โอ้ นี่ ยังไง น่ากินป่ะ ผมไม่ได้กินคนเดียวนะกินไม่หมดหรอก โอ้โห กินหมดที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเอากุ้งแห้งโรยไปหน่อยก็ได้กุ้งแห้งไงฝอยนะโอ้ยกุ้งแห้งอันนี้กุ้งแห้งเราทำเองนะ นี่ใส่อย่างนี้ <laughs> น่ากินป่ะเพื่อนๆนี่ โอ้หอม หอมซีอิ๊วที่ผัด ชื่อนี้ก็คือ ขนมหัวไชเท้า ผัดซีอิ๊ว หมู นะ ผัดซีอิ๊วหมู เพื่อนๆอย่าลืมไปทำดูนะครับ สูตรนี้รับรอง ไม่มีคนขาย <laughs> มีคนกินเปล่าไม่รู้ <laughs> ขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับอย่าลืมนะ Chef Long สับตะไคร้ให้ด้วยนะกดแชร์กดไลค์ให้ด้วย บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ